มันได้แน่
เดินสวยๆแบบนางสงกรานต์น่ะ
ใส่มือ
มือนั้นจะไปบุญแซว
บุญอีกมันใส่นอกจาก
ๆคุณมาโจ้สื่อเด้อ
เลิศค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
มันก็ไปบ่
มื้อนี้เอาบุญมาฝากแล้วก็มีข่าวดีค่ะ
เป็นตามซอก
อยู่เทียงนาพาซุกคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ตำกระปุ่นแกงหน่อไม้กินข้าวรวมญาติ
ปุ่นแดกแล้วมาบดกับบอกกินแล้วเทลงตลาด
โอ้ยของแนวเขากินแกงหน่อไม้มาแล้วกินบ่หมด
เอามันเป็นตะกี้
อืม บ่เฮ้ยกูใส่แป้งนัวบ่หลายบ่อีหลี อ้าวบ่แม่นกูลืมใส่แป้งนัวซะบ่ซะเฮ้ย
ได้
อือ
จับจับทีวี
ไปทำให้เป็ดมันอะไร
เออ
นั่นน่ะท่าทางด้วยทานรับปกรณ์
แม่นพี่น้องผู้
โมอัน ยาก็เอ้ยผับป่าทำมากินหนึ่งกองสามร้อยบาท
อืมพอดิแท็กก็นำนำแค้นต้นขึ้นไปนั่นเศร้าเศร้าพัน
สามพัน
นึกว่าแสนสาม
เพราะว่าฮาโมอยู่บ้านแล้วพี่น้องฮาโมอยู่บ้านแล้วสามร้อยเฮานะ
ตั้งย่างเป็นจักไปโหลดในใจเออขึ้นมาโนม
กะมื้อนี้กะ
ใส่แดด มันมีต้นใหญ่สามีติ
เนี่ย
ต้นยาวๆเลยต้นผัก
กูอยากได้ต้นใหญ่กว่านี้ดิ
มีอะตัว อันนี้มันน้อยโพดเนาะ
แบบต้นที่มือว่านนี่นั่นแบบเกาเหลานั่น
ซื้อเองโลดอยู่
เออต้นสูงๆนะ สูงๆปานน่ะบ่มีนะวัดบ้านเฮานะ
ต้นเปล่านะ
เฮาซื้อเอานะมี
พายเหมือนติ
เออถ้าซื้อเอานะมีให้ไปซื้อเอาบ่อยู่ปากซอง
พอได้
มันเกิดสิประมาณ บ่แพงมั้ง
อันนี้นะมันตามได้เลยนะมึง
ตาม
สิมาเลี้ยงแค่พันหนึ่งมันก็
เบิด
หนึ่งสามใบอ่ะ
อืม เอาใบพันเสร็จแล้วบ่
ใบพันใส่โลดตัวใบพัน
บ่ต้องใส่ใบลอย อืม ลีเด้อเฮ้ยบ่เคยมีใบต้นใบพันน่ะ ใบลอยยังบ่เคยมี
บอ เดี๋ยวสิเป็นมันจะเป็นเป่าสายตา
ไผถือต้นซะนะ <laughs> ระวังดีมาก ระวังไว้ดีๆอืม
เคยกลางมันคือต้น
กามีเอื้อใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นส่งเงินมาพี่น้องจะให้เฮ็ดสองเคสเนาะพี่น้องคือเฮ็ดต้นสามร้อยบาท แล้วก็เคสหนึ่งไปซอย คน
เฮ้ยกูมาเบิ่งต้นแล้วต้นน้อยโพดนี่
คนลำบากเนาะเดี๋ยวจังหัดจังหวะกันพี่น้อง จังไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง
เฮ้ยต้นน้อยก็สั่งมันใส่แบ่งพัน
อืม
แบ่งหาร้อยไป
ใส่แบ่งพันแบ่งหาโลแล้วนะเฮ้ยอุ้ย
แล้วก็มีเอื้อยอ่า
เดี๋ยวน้ำมีเชียร์
เอื้อยเอื้อยเอื้อยทั้งอัน โอ้ยเอื้อยวันเราอยู่อัน อเมริกาเนาะ
อเมริกา
เออแล้วก็พี่นกทางเยอรมันผากมาต่อยอดขวัดน่ะหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอื้อยวันน่ะผากมาหนึ่งร้อยดอลแต่ว่าให้เฮ็ดเคสไป ให้เฮ็ดสองเคสเนาะเฮ็ดต้นสามร้อยบาทแล้วก็ให้ไปซอยคน ทุกข์ยากอีกผู้หนึ่งแล้วจังไปว่ากันอีกผู้หนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่คลิปอีกคลิปหนึ่ง
งาม
ง่างง่างนั่นใช่เลยคาตั้งกล่องใช่เฮ้ย มานั่งดูเขามานั่งดูเห็นหัวเห็นหางอยู่บ่
นั่นแม็กนั่น
บายดีพี่น้อง
ยับไปอีกเฮ้ย
เฮ็ดอีหลาดู
เออโอเค อืม
สบายดีเอามาดูให้
เห็นเด็ด
สบายดีผมเป็นพี่น้อง
เห็นหัวปลอเห็นน่ะสองผัวเมีย
สบายดีป่ะลูก
อ่าป้านี่กับมา อันนั้นโม่นำ ร้อยบาทแล้วก็พวก
อืม
พวกปานีสิบพันกีบ
ยังรุดพวกกูอยู่เนาะพวกผู้สาวบ่สาวพัน
บุญภัยพลามัน
เฮาน่ะเฮาน่ะโม่แล้วอยู่วัดสามร้อยบาทไปหน่อยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ธงอีหยังนี่
เขียนชื่อ
ใช่
ถุงแกง
ไผเอาอัน ไผเอาผมอันธงตาแกงมานี่
อืม
มันอยู่หน้าทงอันนี้แล้ว
เบิ่งดู
โอ้ย
ยังบ่ฮู้เลย
แม่น้องเพน
เบิ่งซอยกู ที่ว่าในลักษณะเอาธงตาแกงมาใส่เงิน
แต่ว่ามีเอื้อยทางอัน อเมริกากับเยอรมันเด้อผากกันมาเฮาก็สิเฮ็ดคลิปร่วมกันเลยเด้อเอื้อยทั้งสองเด้อ นี่เพิ่นฝากมาน่ะร้อยดอลเนาะเอื้อยอันนึงนะแต่เอื้อยอีก เอื้อยเยอรมันอีกพันหนึ่งนะเพิ่นฝากมาน่ะ พันบาทแต่ว่าเฮาบ่ได้หักค่าธรรมเนียมเนาะพันบาทน่ะก็สิ ค่าธรรมเนียมน่ะยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาทพี่น้องแต่เฮาบ่ได้หักเนาะเฮาก็สาธุบุญนำเอื้อยเลยเฮาก็สิเข้าไปต่อยอดอยู่วัดตัวนี้ แล้วก็สิถ่ายคลิปร่วมกันเลยเนาะอยู่วัด
ค่าธรรมเนียมกับข่าวคนตัวเองคือเก่า ไม่เป็นไรหรอก
แต่การเรือตัวนี้นะเอื้อยใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดเคสยังจังเบิ่งนำกันพี่น้อง
เฮาสิ้นแล้ว
สามพันบาทนะ
เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยเฮาสิ้นแล้วโดนตลอด
สามร้อยห้อย
สาธุสาธุบุญ
สามร้อยของเอื้อวันจันทวงศ์เนาะ
นั้นสามร้อยน่ะเป็นกองบุญบ่
แมนตัวพันหนึ่งเขาต่อยอดอยู่วัด
เออ
ตัวนี้ไว้ไปซอยคนถูกยากไล่อันนี้เพิ่นบอกเพิ่นบอกมาแล้วแต่ยังบ่ทันบอกตอนนี้
บายดีเด้อพี่น้อง มาให้เฮ็ดนำแน่บุญนะ โอ้ยอยากเฮ็ดซื่อๆ
คือบ่ไปนั่งถ้าพุ่นบ่
บุญนะนะ
มาพี่เฮ้ย
ไปนั่งเฮียงกัน
กูว่าลงน่ะที่เอาพ่อยน่ะนะใช้ใช้แต่พ่อยน่ะ
จังสิได้เกิดชาติใดก็จังสิได้มาเป็นคู่กันคือเก่า
พวกแก้วเมียทีบพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพวก
โอ้ย
ผัวผัว
แก้วเมียทีบ
โอ้ยกูจะแกงทำไมเด้
ผัวยิบเมียแจว
อืม
เมียตั้งแจวผัดอัน
อืม
เมียผู้ยุบเสตา
สบายดีพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้นว่าพวกแก้วเมียทีบ
แสดงเขายังชี้เดียวกันนะลุง
น่าน้องเคยน้องเคยก็ได้
บ่
ปิดหน้าปิดหลังไปทางนั้น
จักแล้ว
ปิ่นหน้าบ่ได้คือกันได้ฮะ
โอ้ยแล้วแต่สิขึ้นสิลงแล้วนะอื้อ
ใส่โลด
ลงมาเอาไปยัง
มามา เอาบุญนำกัน
เรื่องอะไร
สาธุบุญนำเด้อเอื้อยเด้อ
พี่น้องเอ้ย
ท่านใดที่อยากโมทนาบุญ
เฮากะ แม่น
ต่อยอดขวัดเฮ็ดต้นขวัดคือเก่าพี่น้อย
ให้พรนะได้ก็เฮ้ย
กองบุญอะไรเนาะ
อันนี้ กล้องผ้าป่านี่กล้องละสามร้อยบาท
แม่นกองผับป่า
ถือว่าใส่ชื่อป้าป้าเนาะ
อืม
ก็สาธุยกมือสาธุเอา
อ่าร้อยดอลน่ะได้สามพัน
มันใช้ไปเลย
สามร้อยสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช้
สมมุติสมมุติแบ่งพันน่ะแทนแบ่งพันเลยบ่นี่
อืม
กระโดดเรื่อง
บ่ได้แลกแบ่งร้อยบ่
ตามกินนอกไก่ตัวเดียวเลย
แบ่งพันกับสิแฟนแบ่งพันแหละเพราะว่า
ไอ้ดำ
แม่นเฮ้ย
เนาะมันแบบ
ไก่ย่างนะนะ
อันนี้ดิ
แม่นเฮ้ยแบ่งพันน่ะโอเคได้
ผู้นี้ข่อย
มัน
ข่อยเต้นข่อยก็สิเต้นไปใกล้อันต้นนี่แหล้วข่อยก็ได้ แม่เบิ่งแต่แบ่งพัน
พี่น้องสิ
เดี๋ยวหา
เฮ้ย
ปลอดภัยบ่
มึงมึง
ฮะ
คะแนนเนี่ย
สิห้อยต่อลงอีกอยู่นี่
หาติดเนี่ยมันว่าไพ่
ฮะ
คน สิห้อยต่อลงอีกลูก
อ่าแน่เพิ่นอย่างคนอื่นเอาแล้ว
บ่มึง
เออแนมเพื่อ
คันสิ
เขา
ป้องกัน
ห้อยต่อ
ต่อแนวใดบ่
ได้
ลงแน่
เพิ่นลุงเป็น
ป้องกัน
บ่ต้องเอาคุ้งเงินนะนี่เฮ็ดคือกูนี่
คนถือจะเองธรรมจักตด
ลุงได้สิ
นี่
เอา
อันนี้มันคุ้งโพดนี่
ว้ายก็ทันบ่
ยังมันคือคุ้งซะ
เห็นบ่หนีบเงินนะ นี่เฮ็ดคือกูนี่
เอาแล
อ้ย่าเอาคุ้งอย่ามาเอาขึ้น
ว
ของผู้อื่นก็ว่าถ่ายคลิป
นี่นะนี่
นี่เห็นบ่นี่คุ้งเบิดนี่นะ
หืม
ผู้อื่นก็ถ่ายคลิป ลุงก็ต้องถือต้นทางไกล
ได้ได้มือวานนี่ลุงก็ยังถือ
เดี๋ยวเฮ้ยขึ้นได้เลยเฮ้ยตัวนี้เห็นบ่
ในซุมนี้นี่ซะ
ยกขึ้นแล้วแหล้วสิเป็นหยัง
ถามบ่
นะ เด้นี่เฮาหนีบมันก็ได้บัดนี้นะ
อนุโมทนาบุญนำเด้อคุณพี่คุณป้าคุณอาทั้งหลาย
พี่นกทางเยอรมันหนึ่งพันบาทต่อยอดเข้าวัดบ้านนาโมงสาธุบุญ
สาธุ
แล้วก็เอวันจันทวงศ์เพิ่นก็หลายๆเถื่อเพิ่นผากมาเขาวัดเนาะ
โมมาแล้วให้ไล่คืนคือเก่าท่านมื้อเช้าให้ไล่เข้ามื้อแลงเพิ่นว่า
แต่ว่าเพิ่น เอวันจันทวงศ์เอื้อนแล้วก็แม่ซ้อนเพิ่นผากมาหลายเถื่อแล้วเขาวัดบ้านนาโมงเนาะแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดต้นเฮ็ดกองบุญอีกต้นผ้าป่าอีก
มึงมันได้สิคืนอันนี้นะ
ไปไปเบิ่ง
ใบแดง ใบแดงต่อใบแดง
จกหูสุดแล้ว
นำมาโดย บ่าวบอยรัฐประกรณ์สามร้อยอันนี้ก็
นำทีมโดย หัวหน้า YouTube พี่น้องจ๋า บ่าวรับประกรณ์
อันนี้ต้นนี่สิเป็น บ้านสีเขียวพี่น้อง
นี่
สิเป็นเป็นคนถือแห่มืองานบุญน่ะ
สิให้หัวหน้าถือเองแล้วนะ
อิหยังคือเอาแต่หัวที่บ่แม่นพี่น้องก็คือเราบอกบุญไว้ก่อนผู้ใดมีก็โมมาก่อนก็ได้
แม่น แม่นไปเอาตัวที่ไปเอาแต่อันอันแบบ
จ้อหลายผัด
จ่ออะไรกับบ่ทัน
เวียกเราก็หลาย
แม่น
แล่นเจิดใต้เจิดเหนืออยู่จักอิหยัง
ไปสู่ติดติดตัวนั้นเสียงงี้อยู่
ยินบ่ บุญบุญงวดนี่นะสิได้มี คนเฮาน่ะสิได้มีงานมื้อใด บ่ให้ว่างบ่คนเวียกมีเวียกเบิด
เอ้า เฮ็ดหยังอีแหละ
เวียกในวัดนั่นแหล้ว
หึ โอ๊ย เวียกหยังอีก
มีหลายได้เวียกน่ะ
นางนี่นี่ นี่ดูต่อตัวนี้
บ่าวซินนี่คันแม่นบ่ค้าลูกก็ได้ไปยามแล้วนี่
ต่อตัวนั้นก็ได้ มึงดูนะหัวบ่ได้ตรงกับหัวไปสุธิสุเดนเลย
เอายามลำเรื่องน่ะบ่
ยามหมดนะ
บ่ตรงก็สร้างดอกเฮ้ย บ่ตรงก็เป็นบุญ
หมอลำเรื่องนะวันที่สามสิบเดือนมันสามสิบเอ็ดถึงวันที่ถึงสามสิบเฮ้ย
สามสิบเอ็ด
แน่เฮาก็เอาอันวงดนตรีมาสามสิบเอ็ดเฮาก็ได้
เออเมษาสามสิบเฮ้ย บ่สามสิบ
สามสิบบ่
อืม
แน่เฮาก็เอาวงดนตรีมาลงวันที่หนึ่ง <laughs> เขาลำเรื่องก็ได้สามสิบ้
แล้วแล ว
เดี๋ยวป่าบอยเพิ่นสิห้อยได้พี่น้อง
เลย
ของไผนี่
ยังไปแจกเงินอยู่
เดินในสิบก็มี
สิบพันของครัวเสตัวนี้
อืม
ตัวนี้ของเจ้า
มาแม่นสละ โมทนาน้อม
มึงมึงแปลงใหม่ดูตัวที่แบบว่าอันนี้นะ มันสิติดบ่ได้แล้วนะ
ใส่
แปลงโลด
เบิ้งนี่นี่จกนี่นี่ จกเขาแล้วแหละ
มันน้อยโพดเนาะ อาจจะทานไปแล้วให้ไล่มากคือเก่า
ท่านมื้อเช้าไฮไลท์เขามือแรง
ทานมื้อเช้าไล่ข้าวมื้อแลง การทำบุญทำทานไผบอกว่าบ่หวังผลพี่น้อง
ไฟมันจะแห้งมันโทรศัพท์ตั้ง
ทุกคนเฮ็ดหยังลงไปก็หวังผลทั้งนั้นแหละ
แม่น
ทำบุญก็หวัง หวังว่าอยากได้บุญหั้นแหละจั่งทำ
แม่นเฮ็ดยู
อีหลีใด
เฮ็ด YouTube ก็หวังอยากได้เงินเพื่อสร้างชีวิตอาชีพนั่นแหละนะเว้ยเพื่อสร้างชีพต่อไป
อยากได้เงิน อืม ทำบุญก็หวังแบบว่าอยากได้บุญส่งเสริมบารมีตัวเองหั้นนะ
แล้วสิว่าไป
แม่น
อย่า
ใบอันอันมะขามอ่อนแล้ว
กูกำลังทำบุญอยู่นี่
อืม
ฮ้วย สิว่าแนวซะพี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละ คันเวลาทำบุญน่ะมันก็สิมีมารเข้ามา
นางเหี่ยวปิ้วมาเลย
นี่เอายังมา
งิ้วยังชูปิวมาอื่นๆนะชู
อันนั้นน่ะ
ได้เท่าไรแล้วเนี่ย ยอดเท่านะ
สาธุบุญเด้อนำเอื้อยทั้งสองแล้วก็หลายๆท่านเนาะที่ได้เคยทำบุญร่วมกัน
นี่ เออไปแล้วก็ ไปแล้วก็จดชื่อไว้
บุญค้ำนำสู่ครอบครัวของเอื้อย
ได้เลยบ่สองสองพันบ่เนี่ย
ครอบครัวของเอฟ ซี หลายๆท่านทุกๆท่านเนาะ
ฮะ
สองพันแล้วบ่
ขอให้อยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆกิจการงานรุ่งเรืองอยู่ดีมีแรงมันยืนมันยืน
ตัวละสองพัน สองนี่เด้ แล้ววันก็หนึ่งกอง
เฮาก็สิเอาเงินเข้าไปมอบเข้าวัดอีก หนึ่งพัน บาทเนาะต่อยอดให้เอื้อย
ถือว่าได้มาสองสามพันแล้วเด้เนาะ
ให้พี่นกทางเยอรมัน ก็ขอให้มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อฮอดบุญนี่ก็สิบ่ได้
คือเงินก็ไปสร้างศาลาบ้านเฮาที่กำลังอยู่หั้นแหละ
สิบ่ได้ฮอดหมื่นบ่
ทางบ้านก็จะได้วงดนตรีอยู่เดี๋ยวนี้ มีอันเจ้าภาพรถแห่นะมีแล้ว
แม่นยังแต่
ยังแต่เจ้าภาพวงดนตรี
วงดนตรีน่ะเท่าไรเฮ้ยจ้างเข้ามานะเฮ้ย
หมื่นหนึ่ง
แน่บ่ได้แพงเนาะเฮ้ยเนาะ อืม
น่าสิขอเงินจากหมอลำไปใส่วงดนตรีนะเฮ้ย
เจ้าหน่อยปัจจุบันบ่ได้แพงออกเองเด้อเจ้ สะแดกก็สิว่า ฮะ โอ้รับเรียบร้อยชู อีเอื้อย
<laughs>
เอาหน้ามาเทลงหน่อยสูมันจะดังมันนะ
อ๋อนี่มาใช้นี่นะ
มาพี่น้องอ่าก็
งิ้วมาจากไหนนี่
ไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
สงสัยแกงนะมึงเอามายังอีกเลย
เขามาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขามาฮอดวัดแล้วก็เห็นชาวบ้านป้าที่โทพี่น้องเอ้ยพร้อมเพรียงกันมื้อนี้ลูกชายก็มาเปลี่ยนพ่อพี่น้องเอ้ย หิ้วปูนส่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเอื้อย เอื้อยหวันจันทวงศ์ทางอ่า อันอเมริกาเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนลาวเฮาพี่น้องจ้า ก็โม่ต้นต่อยอดเฮ็ดบุญผ้าป่านำบ่าวบอยสามร้อยเนาะพี่น้อง <coughs> แล้วก็ มาพี่นกทางเยอรมันพร้อมครอบครัวเนาะชื่อจริงเพิ่นก็นางจันยาไดเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด โอ้ยเว้าก็บ่เป็นเนาะพร้อมครอบครัวมาต่อยอดเข้าวัดบ้าน นาโมงเฮา หนึ่งพัน บาทพี่น้องจ้า เพื่อสร้างศาลาสมทบทุนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เด้ กำลังสร้างชาวบ้านก็ซอยกันแซวแซวพี่น้องเอ้ย กะบางมื้อเฮาก็สิบ่ได้ลงมาบางมื้อก็ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ กะส่วนหลายก็สิมีพ่อกับลูกถ้าลูกก็สิมาเฮ็ดซอยพ่อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนเขาก็จักสิฮอดมื้อใดเนาะ ลงมาแล้วก็เฮ็ดเวียกวัดโลด อิหยังต่อปักเลอะใหม่ โอ้แซวๆพี่น้องมื้อนี้สิหลายเนาะคนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยดีแต่มีโม่เนาะพี่น้องเนาะโม่ปูนก็ถ้าพอดีเฮ็ดลงมาได้สิมอบเงินเลยเนาะพี่น้องเนาะสาธุบุญนำเอื้อยทั้งสองท่านเด้อท่านใดที่อยากสมทบทุนเข้ามาโมทนาเข้ามาวัดบ้านนาโมงยินดีเด้อพี่น้องเด้อทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนาะเป็นบุญกุศลสร้างศาลาโรงทานครัวสะพานได้บุญหลายขนาดพี่น้องจ้าช่วยคนทุกข์ยากไร้หน่อยหลายบ่ติเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องน้อยหลายบ่ติพี่น้องเอ้ยยินดี
เพราะว่า
แน่พี่น้องเอ้ย
เห็นว่าไว้ลงมาก็บ่ได้อยู่อยู่แต่ลายครับ
อ่า
อ่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม เอามอบให้พ่อบ้านเพิ่นอันจาก
ที่มามอบเงินให้ เพิ่นเนาะ
อ่าสบายดี
จากผู้ใหญ่ใจด
พี่น้อง
จากผู้ใหีญ่ใจดีมา
ทางเยอรมันเนาะ
ถือว่าผู้ใหญ่ใจดี
ชื่อเพิ่นนั่นชื่อเพิ่นน่ะพี่นกทางเยอรมันแต่ว่าชื่ออีหลีเพิ่นน่ะนางจันยาไดไดเบิร์ส
ได้เบอร์
มันเป็นอันเฮาเว้าบ่เป็นไดเบิร์สพร้อมครอบครัว
พี่นกน่านจันยา
อืมอืม ก็ถือว่าเพิ่นส่งมาก็ได้รับไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออมอบให้พ่อบ้านนะพี่น้องเอ้ย
เออจดเข้าฝากนับเอาบัญชีพี่น้อง
แม่น
เออ
เพื่อมาใส่ใจในการสร้างแปลงนี่แหละ
เพิ่นก็ฝากมาแค้นต้นนำเฮาก็แค้นอยู่นำบ่าวบอยนำ เอฟ ซี ก็มามาคู่ทาง
เจ้าเจ้าเจ้า ถือว่าได้รับแล้วหนึ่งพันบาทพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลอ่าคืนไปหาผู้ใหญ่ใจดีเนาะร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
แม่น ส
สาธุ
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนร่ำรวยร่ำรวย
าธุสาธุสาธุ สาธุ
สาธ
นั่นแหละจดกระพับหยับใส่บัญชีไปแล้วเพิ่นก็อ่านออกอากาศ
ุ โดยโดย
พี่น้องเอ้ย
นะคนมาเฮ็ด
และพี่น้องจ๋า
ที่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้อยขอ
ชาวบ้านมาเฮ็ดก็ได้หลาย
เออเพราะว่าจะเอา
แต่เฮาเขียนเป็นภาษาลาว
เออสิเอาชื่อของเขา
ไดเบิร์สมันมีมันมีหาง <laughs> นางจันยาแต่บ้านเฮาก็จันยาเนาะ
อืม
โดย <coughs> ป้าคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
มือเท่เด้เลือดสองมาสามเลือดสี่มา
โอ้นี่ก็แค้นต้นบ่ทันแล้วซ้ำอยู่หน้าบ่าวบอยก็แล่นเข้ามาเอาเงินมอบเข้าวัดพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าบ่าวฮีบแค้นนั่นบ่แม่นเงินหมื่นกว่าบาทพู้นบ่จักแค้นยังบ่ทันแล้วมีแต่ใบร้อย แม่นแห่กองผ้าป่ามาทางซ้ายเพิ่น ผ้าป่ามาทางบ้านเฮาก็เฮาโมอยู่บ้านเนี่ยสามร้อยเฮือนละสามร้อยหั้นเด้ ลางคนผู้ผู้มาทางนั้นก็ผู้ละพันผู้ละร้อยผู้ละสามร้อยสี่ร้อยฮะ
มันได้โฮมกันนะว่าแล้วก็
แม่น
หาซอยกัน
เออต้นน่ะแห่แห่เข้ามาต้นนั้นน่ะ ก็สิเก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านเนาะ ท่านใดที่อยากสมทบทุนโมทนาเข้ามาได้ที่วัดบ้านนาโมง วัดศรีวัดศรีชมชื่นพี่น้องเอ้ยเข้ามาได้พี่น้องจ้าเนี่ย ขอให้ได้บุญกุศลเบิดสุผู้สุคนเนาะ เอฟ ซี ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตาม หลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะให้ได้บุญกุศลนำ กันเบิดสุผู้สุคนเนาะ สาธุสาธุสาธุกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี